สบายดีพี่น้อง ขัวปลาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ว่าสิไปเฮ็ดเวียกเนาะ เป็นกระโดดมือกล้อง เขายังบ่ได้มาเก็บเต็นท์เถื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนเขาเฮ็ดบุญมื้อวานนี้ มีแต่เฮาสิมาเฮ็ดกินก่อนมื้อ ฟังเบิ่งก่อน จักหน่อยไปจอบไปเบิ่งว่าเขามาเก็บแล้วหรือบ่ ถ้าเก็บแล้วแล้วก็สิไปพากันไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง บ่กระโดดเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> กายมาอยู่พี่น้องกิน มาแวะเบิ่งเด้อว่าไปงานบ่
เขายังบ่ทันมาเก็บ เพราะว่าเต็นท์น่ะเขาเอาลงแล้ว คืนนี้ก็ฝนตก
แม่น
เป็นลมมาแฮงแล้ว ย่านมันพัดเต็นท์ไปนะ
<coughs>
สิแม่นย่านเพิ่นกู้ลงมาเต็นท์
ตัวเดียว เฮ็ดหยังกินนี่ ต้มบ่ ต้มบ่นี่ฮะ
เฮ็ดก้อย ป้าอ้นเฮ็ดก้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอาบน้ำ
อ๋อ
เฮ็ดก้อย ซีนะพี่น้อง สิคั่วให้เพิ่นไว้ เลยเฮ็ดซอยหนังให้เพิ่น แล้วเพิ่นมานั่นเองเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเองพี่น้อง
ข้าวคั่วพี่น้อง
โอ้ย บีแตกพี่น้อง เด้อบัดเด้อ โอ้
กินนี่บีแตกว่ะ ไปล้างออกมา
เป็นแหล่ไว้ให้ตาอ้นเพิ่นมาเฮ็ดพี่น้อง ลวกแหล่ไว้ให้เพิ่น เนื้อนั่นเนาะ ผสมน้ำบ่
โอ้ เนื้อมันก็อยากไปนำกันเนาะ ปลาตัวใหญ่
ปลานิล จนไปก้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยนำกัน แซ่บ กะน้าก็บ่สักถนัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าโดนๆก็ได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง ไปพี่น้อง ตาอ้นมาเฮ็ดบัด ตัวนี้เฮาก็สิมาซำแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิตัด
บ่น่า ถ้าเขายังบ่ได้กู้เต็นท์เลยเฮ็ดบ่ได้บ่
ฮะ
ถ้าเขายังบ่ได้กู้เต็นท์น่ะ เห็นเขาลงอยู่
ลงแล้ว ฝนพายุคืนนี้ ตัดตอนปลาเด้อพี่น้อง ต้มเลยพี่น้อง
ตัวละ 100 บาทเด้อ
ตอนนี้ก็เอาลงไปพี่น้องเอ้ย ใบมะกรูด หัวข่า หัวสิไค หมากเล่นเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้องทุกคน
เพิ่นก็แล่เด้อพี่น้อง ตามการแล่กะน้าครัว ใส่เลย ใส่มะขามเปียกเด้อพี่น้อง ใส่ไปแล้ว เกลือ ไปเลย
เกลือครึ่งช้อน
นัว
แป้งนัวเต็มบ่วง
บ่ต้อง เครื่องซ้อนกันพี่น้อง
<laughs>
คน
เออหมักแซ่บๆ กะหน้ากะกำลังสิไปเก็บมะเขือเด้อพี่น้อง
พี่น้องว่าเก็บเกลือ
วางได้กะหน้าวางได้
มีอยู่ต้นมะเขือนี่
ชักแล้ว
ครับว่ามีอยู่บ่
มีอยู่เบิ่ง ปลูกกินเองเนี่ยเนาะ ซื้อข้าวลายกะ หมดตังเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายหน่อยเนาะ
หลายสิได้มะเขือ
โอ้ หน่วยใหญ่อะไรเนาะ
เกลือว่าเป็นปลูกเด้อพี่น้อง
ได้เก็บเลย
ส้นเด้อแต่มะเขือ
ลี่เนาะ
เกลือลี่เด้อมะเขือ
เอาแผ่นนะปลูกให้เนาะ โอ้หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง
ต้นเตี้ยๆนะพี่น้องหมากดกเด้อ
เด้ก็น่ามานะ หน่วยมานะมันลี่ อันนั้น พี่ปลายตัวพี่มาของใหญ่เลย <laughs> ลี่คักนะลี่
เอาไว้แนวมันไง เอาหมากพอดีอ่อนพอดียำกรอบๆนะพี่น้อง
พอแล้วสำนี้กินบ่หมดแล้ว
เอาอีกหน่อยนึง
คืนนี้ก็ฝนตกแห้งเนาะคืน
อยู่ในเฮือนฝนตกบ่บาด
ตกอยู่ แต่ก็บ่แห้งปานใด ตกหน่อยหนึ่ง
เกลือ มันจะน้อยก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็น่าก็สิเก็บผักเสริมอีกเนาะ
โอ้ยลืมเอามีดพี่น้อง
ผักเสริมนะ <laughs> เหมือนผักอีตู่เด้ โอ้พอได้กินเนาะ
เก็บหลายเด้อจักหน่อยเด้อ
เอาจักดอยหนึ่งวะ แล้ว กาหน้ากำลัง จัดผักหญ้าอยู่พี่น้อง
กองหมักแตงพี่น้องเอ้ย
พอแตง
หมักแตงเย็นนะก็ตู้เย็น โอ เค
เย็นแล้วมาแกงเย็นบ่
กาหน้าว่าจัดผักให้มันครบห้าหมู่พี่น้อง
เอา
<laughs>
ตอนนี้ก็สิเอานี่ลงพี่น้องเอ้ย
เป็นกระดูกมันเนาะ
น้ำต้ม
ที่เป็นกระดูกมัน อ๋อพี่น้อง หอมคักอะไร
โอนกับซอยหอมพี่น้อง เพิ่นเสร็จกล้อยเด้อพี่น้องก้อยซีน ปลา
มันก็
ตอนมันก็เทน้ำตัวของอุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำจากคั้นแล้ว จนสิแห้งเบิดเนาะ
เอาไปใส่
คั้นน้ำมะนาวแล้วแล้วเราก็สิมาใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ พริกผง คั่วเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวแป้งนัว น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า คนๆพี่น้อง
คนๆเข้าไปแล้วก็ซีมเบิ่งนะ <laughs> ก็คิดว่า ใส่ข้าวคั่วหอมเข้าไปแล้วก็แล้วก็ซีม
โอ้หอมผักๆใส่กันเลยซีมเบิ่งเนาะพี่น้อง ใส่หอมลงไปพี่น้อง หอมบัวหอมเสริม นี่คือเป็นตอนหน่อยเนาะโอเนาะ เป็นนี่บ่เว้ย
ก็เฮาคั้นน้ำนะข้าวออกแล้วเฮ้ย เอาซีมเบิ่งบัด
อ้าว
ที่ต้มลงเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าวโธ่เอาแต่น้ำต้มแล้วบ่นี่
เบิดเลย
หน้าตาพี่น้องไปตากินเลย
ตอนนี้กินเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ มามามา ฝีมือตาอ้นพี่น้อง โอ้ย พักหญ้าคาคิงพี่น้องครบหาหมู่มา <laughs> แซ่บๆนำกัน คลิปนี้ก็น่าสิลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปกินเจอกันคลิปตาอ้นเด้อพี่น้อง ขอตัวลาละบ๊ายบายพี่น้อง
ฝากซ่องมาตรวจชิวๆเด้อพี่น้อง
<laughs> หายนะ